ทุกคนอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้นะฮะนี่คือวัดไทรใต้นี่คือวิหารหลวงพ่อโตฮะทุกคนจ๋าไม่ไกลจาก Beverly Hill Park นี่ฮะอยู่ด้านใน เมื่อกี้โดนไปตัดกล้องนะฮะก็กลายเป็นหลุดไปเลยต้องถ่ายใหม่ทุกคนจ๋าเอามาฝากเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายที่ทั้งต้นโพต้นไทรเดี๋ยวเราจะเดินไปกับ Beverly Hill ทุกคนจ๋าจะได้เห็นบรรยากาศวัดไทรใต้ไม่ไกลค่ะชื่ออาจจะแบบไม่ได้แบบดูไพเราะนะฮะแต่เป็นวัดที่แบบ เขาเรียกว่า ทุกคนมาทำบุญกันเยอะมากมีวิหารหลวงปู่ทวด อยู่ด้านหลังพระอุโบสถที่เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อโตค่ะทุกคนนี่ค่ะ สวยมาก แล้วก็มีความเป็นโรงเรียนคำขวัญโรงเรียนเขาเขียนว่าตรงต่อเวลารู้หน้าที่มีความรับผิดชอบอุ้ยหล่อหลอมได้ดีมากเลยทุกคนนี่คือวิหารหลวงปู่ทวด ที่เราลงไปเมื่อ คลิปที่แล้วของอีกช่องหนึ่งนี่ไก่แจ้ทุกคนดูไก่แจ้ นี่ค่ะวิหารสวยมากเลยโบสถ์พระอุโบสถ ท้องฟ้าสวยเมื่อกี้เราเดินไปก็เป็นแม่น้ำไหมฮะแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยาหรือแม่น้ำปิงวังยมน่าน ต้องถามเขาอีกทีนึงครับเพราะเราไม่รู้จริงๆค่ะอันนี้เป็นเหลืองปรีดียาธรทุกคนไปเดินทางกลับ นะฮะ อนุสาวรีย์ใช่ไหมไก่แจ้ นี่ทางออกซ้ายเราต้องออกทางขวาตามรถสีดำนี้ไปดูต้นไทรสิทุกคน ต้นไทรใหญ่มาก แล้วก็เราถ่าย ตรงไปเรื่อยๆเนาะไม่ต้องหยุดกล้องอ้ายรถน่ากลัวมาก รถเฉียวเอา เดินดีๆนะจ๊ะมาวัด ต้นอะไรเอ่ยเนี่ย ทำไมแบบหุ่น ดูเก่าแก่นะ มีความเป็นต้นไม้ใหญ่ๆเมื่อกี้ต้นยูคาลิปตัสอยู่ข้างหน้า นะครับ โอ้ต้นไม้สวยทุกคน เนี่ยดอกอะไรทุกคนสวยมาก สวยแล้วเนี่ย สวย นี่ก็สวยใบสวยดอกสวยยิ่งนัก อ๋อนี่ไงดอกสะเหลาไหมดอกไม้คล้ายๆแบบนี้ค่ะดอกสะเหลาจะหน้าตาแบบนี้ไหมทุกคนเนี่ยดอกไม้ประจำจังหวัด ของ จังหวัดนครสวรรค์ นี่ฮะดอกยูใบต้นยูคาลิปตัสทุกคนเอามาขยี้ขยี้ดมดม หอม ชื่นใจ อ่ะดม ไก่แจ้น่ารักมากทุกคน มีความสุข ต้นมะขามขึ้นเต็มเลยทุกคนเนี่ยเอาไปปลูกไหม เปิดตี 5 3 ทุ่มครับทุกคน อันนี้ออกจากวัดเลี้ยวซ้ายไป เทศบาลไปวัดคีรีวงศ์วัดเขากบ เรากำลังไปเบเวอรี่นะฮะ Beverly Hill Park เห็นไหมฮะเบเวอรี่ฮิล โรงแรมเลิศทำเลทองใกล้วัดดัง นะฮะทั้งวัด ไทรใต้ เอาทางขึ้นคีรีวงศ์ก็ใกล้ทางเขากบก็ไม่ไกลกิโลหนึ่งฮะจากเทศบาลจากโรงแรมห่างกันเทศบาลก็ถึงวัดเขากบแล้ว แล้วก็จะเดินไป สักการะศาลหลักเมืองไปทางขึ้นเขาคีรีวงศ์ตรงถนนมาตุลี 18 ก็ง่ายดายฮะนี่ฮะมาอยู่แล้วใช้ชีวิตแบบชิลๆสบายมีความสุข นึกไม่ถึงว่าทำเลทองแบบนี้จะมีโรงแรมมาตั้งอย่างนี้นะฮะถ้าเกิดเราพักหลาย ๆ ที่เราจะเห็นว่าตรงเนี้ย มีจุดแข็งเยอะมาก ทุกอย่างครบครันบริการดีมากนะฮะนอนสบายมากมีความสุขที่สุดจนไม่อยากลุกขึ้นจากเตียงฮะ ทุกคนเห็นเจดีย์ทองไหมจุฬามณีนั่นแหละวัดขึ้นวัดเขาวัดคีรีวงศ์ทุกคนเห็นไหม จะมีโรงแรมไหนที่วิวเลิศแบบนี้ นอกจาก Beverly Hill Park เห็นไหมฮะนั่นน่ะเจดีย์สีทองทุกคน พระอาทิตย์จะตกตรงนั้นพอดีเลยทำเลทองเลิศนี่ดอกชวนชมสวยงาม นี่ไงรถสีเหลืองทุกคน สามารถนั่งจากโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นี่ดอกไม้อุ้ยดอกนี้สวยมาก ดอกนี้สวยมาก นี่ดอกต้อยติ่งก็สี น้ำสีม่วงอันนี้พันธุ์นี้สวย แข่งกันสวยฮะ มีความสุขเพราะมางอกงามอยู่ที่ The Beverly Hill Park ทุกคนเดินตรงไปตรงนี้ก็จะเป็นสุสานจีนที่สวยที่สุดของประเทศเลยทุกคนนะฮะนี่ฮะไปเดี๋ยวเราเข้าห้องกัน ไปนอนพักค่ะต้องดื่มด่ำตักตวงความสุขค่ะเพราะวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายของที่นี่แต่ก็มีโอกาสเราต้องกลับมาเยือนนครสวรรค์อีกนะฮะทุกคนอยากให้ทุกคนมาตามรอยมาจะไปบึงบรเพชรจะไปไหนตอนไหนนะฮะท่าตะโก ลาดยาว ตากฟ้า พยุหคีรีก็มาปักหลักที่นี่ได้เลยฮะทุกคน นี่ฮะ ทางขึ้นทางเข้า ดอกลั่นทมสวยมาก นะฮะ บรรยากาศดีมากทุกคน